ไปบ้านเลย
นี่ นี่วันนี้มาหาพี่ชายเจ็ดเสมียนเรียกพี่ชายเลยเพราะว่าพี่ก๊อฟนี่ต้องบอกก่อนเลยว่าหัวใจนี่ใหญ่กว่าตับแน่นอนเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เดี๋ยวเลยว่าหัวใจใหญ่กว่าตับคืออะไรเดี๋ยวนี้สัมภาษณ์กันดูแล้วเกินๆว่าพี่ก๊อฟเนี่ยเขาตั้งใจไปหาผมที่เพชรแล้วบอกว่าวันนั้นเดินเข้าไปเลยเจอกันครั้งแรกเลยนะมีสี่ประตูข้าวหลามตัดไหมจะซื้อสดแล้วผมไม่มีผมบอกพี่รถเก่าไม่มีเลยจากสี่ประตูข้าวหลามตัด
สามพัน ใช่ครับ
กลับกลายเป็นฟอร์จูเนอร์เพราะอะไรนะพี่ก๊อฟทำไมนะ
ใช่ สวยถูกใจเลยเอ๊ะเอาเลย
ถูกใจคนหรือรถ
ทั้งคนทั้งรถแหละครับ
<laughs>
ถูกใจทั้งพี่เลยทั้งรถเลย
จริง แล้ววันนั้นก็เกิดเหตุการณ์ว่าผมก็ขับตามมานี่เลยมาดูให้สองคันนะพี่ก๊อฟ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็จบไป
จบไป
พี่ก๊อฟแล้วถามอีกอย่างนี้แล้วราคารถที่ตีไปให้อะโอเคไหม
ได้อยู่ได้อยู่ถูกใจทุกอย่างโอเคหมดเลย
ถูกใจนะ โอเคหมดเลยนะ
ใช่ครับ
ราคาคันนี้โอเคนะ
โอเค
คุยง่าย
ง่าย
โอ้โหพี่ก๊อฟนี่ต้องนับถือหัวใจจริงๆ
จะซื้อไม่ต้องเรื่องเยอะครับก็ตั้งใจซื้อไม่ต้องเรื่องเยอะอะไร
โอ้ขอบคุณมากนะพี่ก๊อฟโอ้โหตั้งใจซื้อพี่ก๊อฟตั้งใจซื้อจริงเจอกันพอดีผมลิขิต
แล้วมันครับครับ ดิ่งจากหน้ารีไปร้านเดียวเลย
ตั้งใจไปร้านเดียวเลย
แล้วก็ได้เลย
ได้เลยได้จริงจบจริงคุยง่าย
ได้จริงจบจริง ครับ
แล้วไฟแนนซ์จัดยากไหมพี่ไฟแนนซ์จัดยากไหม
โอ้โหง่ายครับ
คุยง่ายไหม
คุยง่ายมาก
ไฟแนนซ์ผมบริการดีไหม
โอ้ดีครับ
มาบริการหนึ่งที่ป่ะ
ดีถึงที่เลยนัดแล้วเจอกัน
นี่ นี่ไฟแนนซ์ผมมาบริการหนึ่งที่นะอยู่อยู่ที่ไหนไม่ต้องราชบุรีก็ได้นะพี่ก๊อฟนะ
ใช่ครับนัดเจอ
ไฟแนนซ์ผมวิ่งให้ทุกที่ทุกที่นี่กำลังดูรถอยู่นี่
<laughs>
คันนี้ใครใครรออยู่นะรีบเลยนะนี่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  F เอฟ ดี นะแล้วก็คันนู้นนางฟ้าจัดคันนู้นสวยมากนี่ซีวิกคันนี้นี่เห็นไหมรถพี่ก๊อฟสองคัน เอฟ ดี กับ เอฟ ซี วันนี้จัดรถครอบครัวไปเลยจบคันเดียว
ใช่ครับ ดูเลยดูเลย
นี่รถสวยจริงนะการันตีให้เลยเนี่ย สองคันมา turn ฟอร์จูเนอร์ สองจุดแปด โฟร์ คันนี้
ครับ
แล้วก็อันนี้สำคัญอันนี้ดี W Smart เขาเรียกว่าช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่าครับ
กุญแจหายยางรั่วยางแตกยางระเบิดหรือรถต้องการความช่วยเหลือต้องการรถสไลด์เรามีปัญหาอะไรอยู่ที่ไกลๆ
อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพี่ก๊อฟเหมือนมีช่างส่วนตัวปีง
ทุกที่
ไม่ต้องไม่ต้องโทรหาช่างโทรเบอร์นี้
อ๋อ
แล้วรถเราผมแถมให้พี่ฟรีปีง
อ่าได้อ่า
ไม่คิดเงินแถมให้พี่ก๊อฟ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ตั้งใจมาดูแต่ได้รถจริงมีอยู่จริงพี่ก๊อฟกับพี่เปิ้ลนี่ไม่ได้เหมือนลูกค้านะเหมือนพี่เหมือนน้องคนหนึ่งแหละผมดูแลให้ถ้ารถคันนี้ไปมีปัญหาอะไรพี่ก๊อฟโทรมาเลยเลย
ครับ
นะพี่ก๊อฟขอบคุณมากจริงวันนี้ขอบคุณมากจริงพี่เปิ้ลขอบคุณมากจริง
ครับ
พี่ก๊อฟพี่เปิ้ลฝากอะไรกับลูกค้าบอยรถบ้านหน่อยไหน
บอกว่าสุดยอดจริงครับที่นี่แล้วคือครบมีครบจบที่นี่เลยครับ
โอ้โหขอบคุณมากนะบริการถึงหน้าบ้าน
ครับครับไม่ไม่ผิดหวังครับบริการเหมือนพี่น้องกันเลยแหละ
ขอบคุณมากพี่ก๊อฟขอบคุณมากพี่เปิ้ลขอบคุณด้วยนะ
ครับ <laughs> ครับ
ฝากนะครับใครได้บริการดีแบบนี้บริการถึงหน้าบ้านนึกถึงบูมบอยรถบ้านนะครับบอยรถบ้านเพชรบุรีรถไม่ดีที่นี่ไม่มีขายครับสวัสดีครับ
ครับ